ออกมาออกมา เอามากินแน่ เร็วๆมาแม่กินแน่ อาหารหลอกกันเล่นไหม สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า ได้ลาบต้ม
นี่เอา
ใบบัวบกใบบัวบกได้
โอ้ เพิ่งกวดเงี้ยนแล้วเรื่องนี่
มาจ้าพี่น้อง
กินนมนี่มา
แค่ไม่เคยกินหรอกเด้อ ว่ามันเป็นตาหักก็เลยซื้อ
เอา บืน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 
ลองกินเบิ่ง
บืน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 
จ้ะ
ปวดเงี้ยนเพิ่งแล้ว สะอีกแล้วโอ้ย เปียกหมดทัว สวัสดียายอ้ายครับผมมากินข้าวน้ำกัน รับกล่องไหมครับ
เข้าไปเลย เข้าไป
เขาไปอยู่ด้วยหันละ มา ปาดเขาขึ้นเหนียวแท้ มา คำเขาไงพี่น้อง กินเบิดนี่ก็ ซ้ำอยู่ในกระเพาะเจ้าของซ้ำนี่แหละ <laughs> ปั่นไงซื้อเด้อ กินลาบครับผม คำใหญ่ๆ เอาคือ มา จังไรกับว่างานบวชกินดองแล้วเด้พี่น้อง โอ้ยกินดองผ่านมาแล้วเนาะ
ล้มข้างนอก แล้วมากินของในบ้าน
ขึ้นตกแห้งแห้ง ตกแห้งอยู่แต่ว่าตกค่าเดียว เย็นนี้กินข้าวแล้วครับผม นี่ต้มเปียๆครับ จำแก้วเฮีย อืม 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 เนี่ย
เนี่ย
ของแซ่บ นี่
ผัก
เพิ่นให้หลาย เขาจะคั่ว ได้ตับให้เด้อแม่เด้อ มาคุยกัน ครับ นั่น แนวเขาให้คุยเพราะแม่นให้จำ นี่เขาให้คุย อ่านหนังสือ
ว่าจะซักผ้าก็คือทรงคึมๆย่านตากผ้าแล้วฝนตกมันก็สิอับเนาะพี่น้อง
คุย เขาบอกให้จำ มันขลั่มดิ
แม่นเสียงรถผู้ใดอยู่นี่ โอ้ ต่อ
ตอนอยู่เนี่ย ขนดิน
บ่ คนดินยังไหนคือคนเร็วๆ
ไปแล้ว ไม่ถึงตอนนั้น
น้อยเดียว
มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะพี่น้องนะ
หยุด
พี่น้องหยุดงานกับพักผ่อน
บรรยากาศดีพร้อม
แม่นบ่ล่ะแม่นบรรยากาศแค่บ้านเฮานี่บ่ ทั้งอื่นอาจสิฮ้อนก็ได้
มา นี่ตอนนี้ค่ะ
คุยเลย
ตอนนี้
กินหอนงานกินดองเนาะ แต่พอเขาเจ้ามันเลย เล่าแล้วนะ งานบุญบวช บ้านตาหน่อยนี่
หลายครับ
ไปเพาะ งานเขาเจ้าวัน
บ้านตาหน่อยบวชหลายครับปีนี้
สิบกว่ากว่า คือจัง ช่วงบ่มีโควิดเนี่ยสิยิ่งใหญ่เลยนะ
มีหอดแนวงานติ
มีหมอลำมีพุ่นแล้วมีหมอลำมีรถแห่ เพราะว่า เขาเจ้าออกกันเนาะ บวชหลายกว่ามันสิออกกันนะ
อันนี้ก็หลายกล่องอยู่เด้มันเราบ่หลาย
แต่ว่า มันจัดงานใหญ่บ่ได้นะ
แต่ว่าจัดเบอร์เขาก็ต้องไปซอยเพิ่นคือเก่าแหละพี่น้อง
แม่น
เฮ็ดบุญ เพิ่นมาบอกเฮาเฮาก็ไปแม่นบ่ เพชรนี่มักเด้พี่น้องมักเฮ็ดบุญ บุญบ้านบุญหยังก็สร้างเพิ่นออกกันออกเพชรก็ไปออกไปร่วมนำเพิ่น
ไปห่วงน่ะเนาะนี่แม่
ไปร่วม
จะจำ
ไปออกนำเพิ่น คนมักเฮ็ดบุญ
เป็นบุญสองบาท ช้างช้าง
จ้า ฟอฟันฟอฟันสะอาดจัง
เอาสีมาระบายไปลูกไป พี่เนตรเอาสีมาระบายไป
จะมาเพชรที่เฮ็ดบุญสองบ้านเพราะว่าบ้านทาบอแล้วก็บ้านของหมู่บ้านเพชรเนี่ยแล้วก็ บ้านย่า
อันนี้ คือเขาเจ้ามีงาน
เฮาก็
จังไปเฮ็ด
แม่น เพราะว่า
แต่ว่าเป็นบ้านที่ตาหน่อยอยู่เนี่ย
เฮาบ่ได้รู้จักไผเนาะพ่อเนาะ
รู้จักเจ้ากำนัน
รู้จักแต่กำนัน
กับผู้ช่วย
เวลามีบุญมีงานละ กำนันก็สิโทรออกมาบอก ถ้าซั่นเราก็ขี่รถออกมาบอกว่ามีงานเด้อ ไปเอาบุญเอาหยังนำเพิ่นเราก็สิบอก
เพราะว่ามันไกล จะไปจับกล้อง มานี่มานี่ มาเอารถนี่ มาเอารถนี่ นี่ นี่ไม่ต้องไปจับ
วันนี้นอนหน้าบ้านนะคะ มันหนาว
แมมแมม แมมแมม <laughs> พี่จ้าก่อน พี่จ้าก่อน จ้า
จ้ายังคะ
จ้า
จะว่างานบวชนี่ ต้องซอยเพิ่น
เดี๋ยวพ่อเปิดให้ดู ถ่ายเสร็จก่อนนะ ถ่ายเสร็จก่อนเดี๋ยวพ่อเปิดให้ดู
ก็เขาเจ็บมือเจ้า
ฮะ นี่วิธีอยู่ข้าวเหนียวเนี่ย เสกมนต์ใจเห็นตัว
ลูบหัวเจ้าของ
ถ้ากินผู้เดียวเขาติดมือเนี่ยมีวิธี รูปดังเจ้าของ
รูปเอง
แล้วไปดู
คนอื่นกินน้ำ
ขอเตือนก่อนไม่บอลเล่นกับเมียซื้อเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีดี
เดี๋ยวให้พี่น้องมา อยู่ณจุดนี้เด้อยู่ณตรงนี้นะณตอนนี้นะพี่น้อง เฮ้ยบรรยากาศดี
ย่ำมันเศร้าเนี่ยบ่เป็นคุย ฝนตกใหม่ๆหอม หอมไอดิน หอมฝนใหม่ฝนถือดินเนี่ย เว้ยดินมันถือ ความร้อนเนาะ แล้วมาถือฝนมันเนี่ยหอม อ่อนซ้อน
ต้องถูตลอดทุกมื้อ ขี้นก บ่ถูบ่ได้
จ้ะ
เฮาบ่อยู่หลายมันก็หมองเดี๋ยวจะพานี่มาอยู่หน้าบ้านแล้วต่อไป
ยกโต๊ะเขามา
ยกโต๊ะเข้ามาเพราะตาลูกได้นั่งเบิ่งหนังเบิ่งหยัง เพราะว่าตอนแรกๆที่ยกออกไปเพราะว่าตาหน่อยทาสีใหม่แล้วมันขิว
นี่คิว
ก็เลยยกออกไปนี่มันเซา
โยกไปเลยลืมไปเลย
มันเซาขิวแล้ว มื้อเช้าแพ้ออกไปกวาดแม่ก็เลยว่าโอ๊ยเจ็บตูนมันเลยชวนตาหน่อยยกเข้ามา พอได้นั่งเนาะจ้ะพี่น้อง
เพิ่นกับมักนั่งเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ป้าสีเรียก
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไม่
อร่อยไหม แซ่บปะ แซ่บปะ
โอ้ยอิ่มว่ะ
แพ้ก็อิ่ม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องกินซ้ำนี่แล้วจ้ะ คนเฮากินบ่ได้หลายหรอกกินแต่แค่อิ่ม เดี๋ยวกะสีฟ้านี่มาอยู่หน้าบ้าน ว่าจะไปอยู่กับทอมหน่อยมันก็ล้มโพด
หนาว
อยู่หน้าบ้าน
บ่ทันสับหญ้าอยู่ ซ่อมน้อยก็ได้
หญ้าขึ้นเต็มเลย แห้งฝนตกจังซี่แห้งแตกขึ้นดีที่นี่ ปิดล็อกหลังบ้านไว้เด้อเพราะว่าคนมาอยู่หน้าบ้าน อย่าคนย่างเข้าย่างออกบ่เห็น บ่มีไผย่างเข้าดอกวะ แห่งป้องกันไว้ก่อนมัน
ครับ
ไปก่อนจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
มันโปเตโต้ แบบ
สวัสดีจ้า